เรือรบ HTMS Naresuan FFG-421 เป็นหนึ่งในเรือฟริเกตชั้นนเรศวรคลาสฟริเกตที่ประจำการในกองทัพเรือไทยมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างและปกป้องอธิปไตยทางทะเลของประเทศ เราจะพาไปสำรวจที่มาของเรือลำนี้ ขีดความสามารถการพัฒนาและบทบาทในปัจจุบันพร้อมทั้งความท้าทายที่เผชิญ ที่มาและโครงสร้าง HTMS Naresuan ถูกออกแบบร่วมกันระหว่างกองทัพเรือไทยและบริษัทจีน โดยอ้างอิงมาจากแบบของไทย 053 จีนเรือถูกสร้างโดย China State Shipbuilding Corporation ที่เซี่ยงไฮ้และเข้าประจำการช่วงกลางทศวรรษ 1990 มีความยาวโดยประมาณ 120.5 เมตร และความกว้าง 13.7 เมตร ถือว่าเป็นหนึ่งในเรือฟริเกตความสามารถสูงของไทยในเวลานั้น ขีดความสามารถทางเทคนิค เรือมีระบบเครื่องยนต์ที่ทำให้สามารถเดินเรือด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ 32 นอตระบบอาวุธและอิเล็กทรอนิกส์ได้รับการปรับปรุงในภายหลัง เช่นระบบจัดการการรบ 9 LVMKC เรดาร์ C Giraffe และระบบ Data Link เพื่อเชื่อมต่อกับเครื่องบินตรวจการของกองทัพอากาศไทย ก่อนหน้านี้มีการร้องเรียนเรื่องคุณภาพของเรือ เช่นระบบควบคุมความเสียหายยังพื้นฐานมาก การพัฒนาและการปรับปรุง ในวันที่ 3 มิถุนายน 2011 บริษัทซาบได้รับสัญญาจากไทยให้ทำการอัปเกรดเรือนาเรศวรคลาสและในปี 2012 ถึง 2013 ไทยได้ทำข้อตกลงซื้อ ESSM Evolved Sea Sparrow Missile เพื่อเสริมความสามารถต่อต้านภัยทางอากาศและทางผิวน้ำ การอัปเกรดนี้ทำให้เรือมีความทันสมัยขึ้นและสามารถทำงานร่วมกับระบบเครือข่ายยุทโธปกรณ์ Network Centric Warfare ได้ บทบาทการปฏิบัติการ HTMS Naresuan ได้เข้าร่วมการฝึกร่วมกับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ในโครงการ CARAT หลายครั้งเช่นในปี 2015 มีการยิง ESSM จากเรือลำนี้เป็นครั้งแรก และในปี 2021 ได้มีการเชื่อมโยงข้อมูลเครือข่ายระหว่างเครื่องบินกริปเปนกับเรือไทยบทบาทเหล่านี้สะท้อนว่าเรือไม่ได้เป็นเพียงบทบาทภายในประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งขององค์การปฏิบัติการร่วมระหว่างประเทศ ความท้าทายและเหตุการณ์ล่าสุด แม้จะมีการปรับปรุงแล้วแต่เรือยังเคยเผชิญปัญหาเช่น ในวันที่ 1 สิงหาคม 2023 กองทัพเรือไทยได้อธิบายเหตุการณ์ความเสียหายของเรือ HTMS Naresuan จากการชนกับท่าเรือที่มาบตาพุดซึ่งเป็นสัญญาณเตือนถึงความจำเป็นในการบำรุงซ่อมและรักษาสภาพที่ดีอย่างต่อเนื่อง สรุป HTMS Naresuan คือหนึ่งในเสาหลักของกองทัพเรือไทยที่ผ่านการออกแบบและพัฒนาเพื่อให้มีความสามารถสูง ทั้งด้านความเร็วอาวุธและระบบอิเล็กทรอนิกส์จุดแข็งคือการอัปเกรดที่ทำให้ทันสมัย และสามารถปฏิบัติการในระดับนานาชาติได้ แต่ก็ยังมีความท้าทายเรื่องคุณภาพ ด้านซ่อมบำรุงและการใช้งานในระยะยาวซึ่งจำเป็นต้องได้รับความใส่ใจอย่างจริงจัง